สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับ SAM Bistro Asia นะครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับมานั่งชิลๆอยู่บนบรรยากาศชมวิวใจกลางกรุงเทพเลยนะครับ เรียกว่าตรงด้านข้างผมเนี่ยนะฮะเป็นทั้งวิวทั้งทะเลสาบ สวนสาธารณะ และใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครนะครับ เรียกว่าบรรยากาศแบบนี้โรแมนติกขนาดนี้แล้วนะครับ วัน valentine นี้สำหรับใครที่กำลังมองหาสถานที่โรแมนติกโรแมนติก ใจกลางเมืองกรุงเทพเดินทางสะดวก แล้วก็ได้วิวเรียกว่าหลักล้านนะครับ ตรงด้านข้างผมนี้นะครับ ขอเชิญชวนเลยครับท่านผู้ชมครับมาที่แห่งนี้เลยนะครับ เป็นร้านลับอยู่ชั้น 2 ของศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นั่นเองนะครับ หรือว่า qsncc นะครับอยู่ใจกลางเมืองเลยนะครับ ขึ้นมาชั้น 2 นะครับ จะพบกับวิวตระการตาแบบนี้เลยนะครับ อยู่บนแค่ชั้น 2 แต่เราจะได้วิวที่สวยสดงดงามนะครับ แล้วก็แสนจะโรแมนติกนะครับ ร้านนี้นะครับคือร้าน Vantage Point ครับ และร้าน Vantage Point นะครับก็รังสรรค์ชุดสุดพิเศษนะครับ เพื่อต้อนรับวัน valentine นะครับในคืนวันที่ 14 และ 15 กุมภาพันธ์นี้นะครับ เฉพาะมื้อเย็นเท่านั้นนะครับ โดยรังสรรค์ออกมาทั้งหมด 4 คอร์สด้วยกันนะครับ ก็คือจานแรกเลยครับ จานนี้นะครับก็จะเป็นเรียกว่าเป็น truffle toast นะครับ เรียกว่าอัดเต็มไปด้วยทรัฟเฟิลเลยนะครับ เรียกว่าใครที่ชอบ black truffle นะครับ ก็จะได้อิ่มอร่อยกับตัว toast นี้สำหรับเป็นตัวเรียกน้ำย่อยเลยนะครับสำหรับจานที่ 2 เลยครับ เรียกว่าพลาดไม่ได้ครับ อันนี้เลยฮะเป็นซุปนะครับ lobster bisque นะครับ ทานคู่กับครัวซองร้อนๆนะครับ ก็เรียกว่าจะได้อรรถรสไปอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ และจานที่ 3 ครับ ก็นี่แหละครับ main course ของเรานะครับ ก็จะเป็น surf and turf นั่นเองนะครับ ก็จะได้ทานเนื้อนะครับ เรียกว่าคัดสรรมาอย่างดีกับตัวกุ้งตัวโตๆเลยนะครับ และสุดท้ายครับที่ทุกคนจะพลาดไม่ได้เลยก็คือขนมหวานนะครับชีสเค้กนั่นเองเรียกว่าเป็นสูตรต้นตำรับนะครับของร้าน Vantage Point นั่นเองนะครับ และพิเศษครับสำหรับทุกๆ คู่นะครับที่มาร่วมฉลองในวัน valentine กับเรานะครับ จะได้รับนี่เลยครับ Sparkling Wine นะครับโรเซ่นะครับ คนละ 1 แก้วนะครับ เรียกว่าในชุดนี้นะครับ ให้บริการเพียงท่านละ 1,995 บาทบวกๆนะครับสำหรับต่อท่านนะครับ ก็แต่ละท่านก็จะได้ทั้งหมด 4 คอร์สนี้บวกกับ Sparkling Wine อีก 1 แก้วนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับทุกๆท่านที่ใครกำลังมองหานะครับสถานที่แสนจะโรแมนติก และก็รสชาติอาหารที่อร่อยนะครับ พร้อมที่จะดื่มด่ำไปกับความรักของคุณนะครับ กับคนพิเศษของคุณนะครับ ขอเชิญชวนมาที่ร้าน Vantage Point นะครับที่ชั้น 2 ตึกศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ qsncc ณแห่งนี้นั่นเองนะครับ และใครนะครับที่สนใจเมนูชุดนี้นะครับแล้วก็บรรยากาศแบบนี้ครับ รีบสำรองที่นั่งเลยนะครับ เบอร์โทรนี้ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ให้แล้วนะครับ รีบโทรสำรองโดยด่วนนะครับ โดยที่นั่งมีจำนวนจำกัดนะครับ และก็นำเสนอเพียงแค่ 2 คืนเท่านั้นนะครับ คือคืนวันที่ 14 กุมภาพันธ์และ 15 กุมภาพันธ์เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครสนใจรีบโทรสั่งจองด่วนเลยนะครับ และสำหรับครั้งต่อไป SAM Bistro Asia จะนำท่านไปชมที่ไหน โปรดติดตามกันต่อไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ